มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย ตอเต่า ค่ะ ตออิติ ตอรออิตริ ตอรอองอ ตรอง ตริตรอง ตอเออมอ เติม ตออัว ตัว ตออัวงอ ตวง ตอไอ ไต ไม้เอก ไต่ ตอไอไต ไม้โท ไต้ ตออ ตอ ไม้เอก ต่อ ตออบอ ตอบ หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้ค่ะ